สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับไพศาลนะครับกับช่องริมหน้าต่างนะก็ยังเป็นช่วงเวลาของบทความเกี่ยวกับกฎหมายน่ารู้นะครับ กฎหมายในชีวิตประจำวันนะครับ จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ วันนี้ขออนุญาตเล่าสองเรื่องนะ เป็นตอนที่ สามร้อยห้าสิบสาม อ่ะ สามร้อยห้าสิบสอง กับ สามร้อยห้าสิบสาม สองตอนนะครับ โดยจะเป็นเรื่องของพื้นที่สร้างเสร็จไม่เท่ากับที่ตกลงกันไว้ อันนี้กรณีที่เราแบบ ไปซื้อ พวกคอนโดนะครับ เป็นคอนโดที่ยังสร้างไม่เสร็จ ซื้อก่อนการสร้างเสร็จแล้ว พื้นที่ที่สร้างเนี่ยไม่ตรงตามที่ตกลงนะครับ ก็อันนี้จะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ แล้วก็อีกตอนนึงเป็นตอนสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของ บทลงโทษเกี่ยวกับการ ที่เรา เกิดมีการได้ไปรับข้อมูลนะครับ รับข่าวสารหรือว่า รับสื่อต่างๆนะครับ ด้วยเหตุ อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราไปเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ แล้ว มีการเอาไปเปิดเผยเปิดเผยเผยแผ่นะครับ แล้วทำให้เกิดการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดได้เนี่ย มันจะมีโทษยังไงนะครับ อันนี้ ก็เป็นตอนสั้นๆของ สองตอนนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตเล่าพร้อมกันในคลิปนี้นะ เรามาเริ่มจากพื้นที่สร้างไม่เสร็จตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ปัจจุบันนะครับ คนนิยมซื้อห้องชุดคอนโดนะครับ ตั้งแต่โครงการยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของราคาด้วยเนาะ ถ้าเราซื้อ ตั้งแต่โครงการยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย ราคามันอาจจะต่ำกว่าตอนที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ นะทำให้หลายครั้งเนี่ยจำนวนห้องชุดที่สร้างหรือว่าพื้นที่ที่กำหนดไว้ในสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ จะเกิดการแบบคลาดเคลื่อนนะครับ กรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ เนื่องจากการก่อสร้างหรือวัดพื้นที่จริงเนี่ยย่อมมีโอกาสคลาดเคลื่อนไปจากแบบก่อสร้างนะครับ ดังนั้นกฎหมายนะครับจึงกำหนดว่า ถ้าจำนวนพื้นที่ที่วัดจริง กับพื้นที่ตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาจะซื้อจะขายแตกต่างกันมากเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่พื้นที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ตาม ผู้จะซื้อ จึงจะมีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับ ไม่ซื้อห้องชุดดังกล่าวได้ ทั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ มาตรา สี่ร้อยหกสิบหก ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ อ่า อันนี้ก็มีการกำหนดไว้นะครับ แสดงว่ากรณีนี้เกิดขึ้นกันเรื่อยๆเลยนะ คือพื้นที่แตกต่างไม่ว่าจะมากหรือน้อยลงนะครับ เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้จะซื้อเนี่ยสามารถปฏิเสธที่จะไม่ซื้อห้องชุดดังกล่าวได้นะครับ โอเค แต่ว่า สามารถเนาะ แต่จะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธนี่ก็แล้วแต่นะครับ บทความตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนสั้นๆ ก็เลยขออนุญาตเล่าเลยเนาะ เป็นตอนที่ สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ เปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดของทางราชการนะครับ อันนี้ถ้ามีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติดของทางราชการนะครับ กำหนดไว้ว่าห้ามห้ามผู้ใดเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ที่จะไม่ว่าจะส่งทางไปรษณีย์ โทรศัพท์ โทรสาร คอมพิวเตอร์ เครื่องมือ หรืออุปกรณ์สื่อสารนะครับ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือสื่อทางเทคโนโลยีสารสนเทศใดๆนะครับ ซึ่งจะถูกใช้หรืออาจถูกใช้เพื่อประโยชน์ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งเจ้าพนักงานปปส.นะครับ ได้มาโดยคำสั่งอนุญาตของศาลอาญาตามกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญานะครับ เอ้ย ขอโทษครับ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดียาเสพติด เว้นแต่เป็นการเปิดเผยในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามคำสั่งศาลนะครับ ผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ โทษหนักเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่หากการกระทำผิดนั้นนะครับ กระทำโดยกรรมการปปส เลขาธิการปปส รองเลขาธิการปปส หรือเจ้าพนักงานปปส นะครับ ผู้กระทำผิดเนี่ย ผู้กระทำต้องระวังโทษเป็น สาม เท่าของที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกฎหมายแบบเป็นความรู้สั้นๆนะครับ จากบทความเกี่ยวกับกฎหมายน่ารู้ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ภายในเว็บของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ผ่านไปสองตอนนะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับ คือไอชุดแรก ถ้าที่พวกคอนโดห้องชุดนะครับ ที่เราซื้อแล้วมันมีความคลาดเคลื่อนไปจากสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ย พื้นที่เปลี่ยนแปลงมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ซื้อนะครับ สามารถ ผู้จะซื้อสามารถไม่ซื้อก็ได้นะครับ อ่า แล้วอีกถัดมาก็คือการเปิดเผย ข้อมูลนะครับ ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดของทางราชการ แล้วก็จะไปให้คนเนี่ยทำผิดได้ หรืออาจจะใช้เป็นประโยชน์ในการทำผิดของคดีเกี่ยวกับยาเสพติดได้นะครับ อันนี้ก็มีโทษนะครับ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ